สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์บายฟ้าลดาค่ะ ใกล้ถึงเทศกาลวาเลนไทน์เต็มทีแล้วค่ะเพื่อนๆ หากจะนึกถึงดอกไม้แสนสวยที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์เคียงคู่วันสำคัญวันนี้ ก็เห็นจะเป็นกุหลาบ ซึ่งปัจจุบันได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความสวยงามแตกต่างกันไป แถมสีสันหลากหลายให้เลือกชื่นชม โดยไม่เพียงแต่กุหลาบจะเป็นดอกไม้ที่มีเสน่ห์เป็นที่ชื่นชอบของสาวๆหลายคนเท่านั้นนะคะ กุหลาบยังมีประวัติความเป็นมาที่ชวนหลงไหลมากๆเลยค่ะ คลิปนี้เรามาดูความหมายของดอกกุหลาบกันนะคะ ว่าแต่ละสีมีความหมายอย่างไรบ้างค่ะ โดยดอกกุหลาบนั้นสามารถสื่อความหมายได้หลายอย่าง สีกุหลาบสื่อความในใจ สีแดงสื่อความหมายถึงรักคุณเข้าแล้ว ความรักและความปรารถนาเป็นดอกไม้ของกามเทพ คิวปิด และอีลอส เป็นสิ่งนำโชคนำความรักมาให้แก่หญิงหรือชายที่ได้รับ สีชมพูสื่อความหมายถึง ฉันจะรักและดูแลคุณตลอดไป ความรักที่มีความสุขอย่างสมบูรณ์ สีขาวสื่อความหมายถึง ฉันรักคุณด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความมีเสน่ห์ ความบริสุทธิ์ มิตรภาพ และความสงบเงียบ และนำโชคมาให้แก่หญิงหรือชายเช่นเดียวกับกุหลาบแดง สีเหลืองสื่อความหมายถึงเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ สีส้มสื่อความหมายถึงฉันรักคุณเหมือนเดิมนะ สีแดงเข้มสื่อความหมายถึงเธอช่างมีเสน่ห์งามเหลือเกิน กุหลาบตูมสีแดงสื่อความหมายถึงฉันเริ่มรักเธอแล้ว กุหลาบบานสีแดงสื่อความหมายถึงฉันรักเธอเข้าแล้วเช่นกัน กุหลาบสีแดงที่โรยแล้ว หมายถึงความรักของเรานั้นจบลงแล้ว กุหลาบตูมสีขาวสื่อความหมายถึง เธอช่างไร้เดียงสา น่าทนุถนอมเหลือเกิน ฉันรักเธอ กุหลาบสีขาวที่โรยแล้ว สื่อความหมายถึงเสน่ห์ของเธอมันเริ่มลดน้อยถอยลงแล้ว กุหลาบตูมทุกสีสื่อความหมายถึงความงามและความเยาว์วัย ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของเรื่องกุหลาบค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณภาพสวยๆจาก Pinterest และขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่าที่คอยแวะเวียนมาชมคลิป และให้กำลังใจตลอดเวลา หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ